ฮายาโตะคาซามิเป็นนักแข่งรถที่น่ากลัวจริงๆนะดีที่ได้แข่งกับเราอะ โชคดีนะพ่อหนุ่มอันตราย อาสุระรู้สึกเป็นไงบ้างอะ
เยี่ยมมากเลยฮายาโตะเรามาแข่งด้วยกันเถอะนะ
แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ตอน ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ กลุ่มที่กำลังนำอยู่ในขณะนี้เริ่มขึ้นเนินไปบนภูเขาแล้วนะครับสำหรับสนามแข่งในครั้งนี้นับว่าวิบากพอสมควรไม่แพ้ลู่วิ่งที่เคยแข่งกันมาแล้วทั้ง9ครั้งเลยนะครับเอาละครับแรนดอนยังนำเป็นคนแรกอยู่ตามมาด้วยชินโจนาโอกินะครับแล้วก็ติดตามมาด้วยนักซิ่งพังบลิสคางะและโรเปไฮเนลก็จะติดตามอยู่นะครับตามมาด้วยนักแข่งขวัญใจคาซามิฮายาโตะนะครับท่านผู้ชมครับติดตามกันต่อไปว่าใครจะชนะนะครับ ลายโมโนเชน คาซามิฮายาโตะไล่ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าไฮเนลบล็อกเอาไว้ผ่านไปไม่ได้ครับสมแล้วครับที่เป็นนักแข่งมืออาชีพอ่านทางของอสุรดะได้หมดเลยทีเดียวนะครับ
ลองคิดดูแล้วนะคาสมิอาจจะเป็นนักแข่งรถที่มีความสุขก็ได้นะ
ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละค่ะ ในรถคันนั้นน่ะมีลูกชายของเขานั่งอยู่ด้วยนี่ค่ะ
เขาต้องคุ้มครองลูกชายเขาอยู่แน่ๆผมเชื่อว่าเขาต้องคอยคุ้มครองลูกชายเขาแน่ๆเลย
ค่ะ
และสำหรับจุดเส้นชัยในขณะนี้ก็เริ่มมีทีมต่างๆไปรอรับนักแข่งของตัวเองนะครับแต่เรายังไม่ทราบนะครับว่าใครจะเข้าเป็นคนแรกนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ฮะ ตอนนี้สุรดะอยู่ที่5นะห่างจากคันหน้าอยู่15 วินาทีอะ
จะตามทันได้แน่หรือเปล่านะ ยังมีโอกาสนะ
ผู้จัดการคะขอพูดอะไรกับฮายาโตะหน่อยสิคะ
ไม่จำเป็นนะ
เอ๊ะ
ฮายาโตะนะกัดฟันต่อสู้ในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยตนเอง พวกเรานะทำได้ในขณะนี้ก็คือคอยดูเขาแข่งขันอยู่เงียบๆอย่างนี้แหละ
ค่ะ
พลังเงียบรู้ไหม
พี่คะ ช่วยคุ้มครองฮายาโตะด้วยนะ
คางะถูกแย่งอันดับไปแล้วนะครับท่านผู้ชมคางะซึ่งได้เข้าร่วมแข่งขันในครั้งที่7เป็นต้นมาขณะนี้กำลังเร่งเต็มที่ครับเอาละครับจะเป็นยังไงต่อไปติดตามชมกันเลยครับ ดูสิครับเป็นยังไงบ้างนะครับ หนุ่ย นี่แก เฮ้ย โลเปพลาดครับพลาดครับท่านผู้ชมครับทำให้บริกคางะนำขึ้นมาอีกสำหรับโรเปและเครื่องยนต์ขัดข้องแบบนี้ต้องถอนตัวนะครับ โถ่เอ้ยผมจะตื่นเต้นมากเกินไปสมน้ำหน้า เฮ้ย เผลอหน่อยเดียวโถ่ แรนดอนติดตามมาด้วยชินโจนาโอกิเริ่มมองเห็นกันแล้วนะครับอีกไม่นานคงจะถึงโค้งสุดท้ายนะครับเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าใครจะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ตอนนี้ตามมาได้บริตคางะแต่ก็ยังอยู่ห่างมากนะครับแล้วก็ตามมาได้คาซามิฮายาโตะครับตามหลังมานะครับ
มาแล้วเหรอฮายาโตะ เรื่องอะไรฉันจะปล่อยให้นายตามพวกนั้นทันนะฮะจะแข่งเป็นแชมป์กัน3 คนหรือไง
อาสุรดะพ้นโค้งมาแล้วนะครับ เอาละเราต้องเร่งตามกลุ่มให้ได้
อยากผ่านก็ลองไปดูซิฮายาโตะเอาแล้วนะ
โอ้ เร็วจังเลยอ่ะ
เอาของอะ น้อยนะเจ็บใจนัก
ในขณะที่ชินนาโอกิตอนนี้กำลังเป็นที่หนึ่งนะครับของทีมอาโอนะครับเพราะว่ามีบลิคคางาตกไปแล้วนะครับ
เด็กทารกน่ะสักวันนึงก็ต้องเดินได้ด้วยขาของตัวเองนะ
เป็นไงมั่งคังอะ
ยอดเยี่ยมมากเลยแจ๋วไปเลยฮะ
ดีงั้นเหรอ ฉันกะว่าจะให้เธอชนะนะ เพราะฉะนั้นจัดการกับนาโอกิชินโจซะเดี๋ยวนี้เลย
ฮะ
ในนั่นน่ะบังอาจหักหลังทีมของเรานะ ถ้าหากเธอแพ้ในชินโจนั่นแล้วก็เท่ากับว่าฉันแพ้มันไปด้วย แล้วฉันจะให้โบนัสพิเศษเธอก็แล้วกันนะ เอาชนะให้ได้เข้าใจไหมฮะ
เงินอย่างนั้นเหรอ คนอย่างเราเนี่ยจะเอาเงินฟาดหัวกันไม่ได้ง่ายๆซะด้วยสิ แล้วเรื่องอะไรต้องทำตามแล้ว ไอ้บูสสิงั้นเหรอ อะไรกันเนี่ยฮะไม่น่าเชื่อเลย มันเร็วไปละ หน่อยนะ
คางะ
ขังอะนายจงใจทำเหรอเนี่ย
เฮ้ยทำไมกันอะ ฮะ คางะ
หมาเรานี่น่าจะลึกไว้ในประวัติศาสตร์นะแข่งกันดีจริงๆเลยฮะ
รีดคางะต้องถอนตัวแล้วครับทำให้คาซามิฮายาโตะเร่งตามขึ้นมาได้ครับ
ทรยศฉันจนได้เจ้าคางะ
ตัวเก่งแชมเปี้ยนโลก3คนในขณะนี้กำลังแข่งกันนำนะครับน่าตื่นเต้นจริงๆสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้หากคนใดคนหนึ่งชนะแล้วก็จะได้เป็นแชมป์โลกทันทีซึ่งถ้าจะแข่งกันให้ได้ชนะมาครองแล้วก็ทุกคนต่างก็รู้ดีว่าเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะนอกจากร่างกายนักแข่งจะต้องสมบูรณ์แล้วยังต้องเข้าขากับเครื่องยนต์อีกด้วยนะครับ พูดไปแล้วมันก็เหมือนกับแข่งกับตัวเองนั่นแหละครับเพราะถ้าพลาดท่าพลาดทางก็หมายถึงอุบัติเหตุทันทีสำหรับการแข่งขันไซเบอร์ฟอร์มูล่าใครจะได้แชมป์เดี๋ยวก็คงจะได้รู้กันในอีกไม่กี่นาทีนะ เตรียมตัวเตรียมใจดูแชมป์คนใหม่ของเราได้เลยนะครับ โอ้โหน่าตื่นเต้นมากเลยทีเดียวตอนนี้
โอศกจะขาดใจ
ทุกคนตาค้างกันหมดเลยนะครับ
มิกกี้เครื่องยนต์ที่เธออุตส่าห์ทุ่มทั้งกายทั้งใจสร้างขึ้นมาจะแล่นได้แค่ไหนดูให้ดีๆนะ อยู่ที่เธอละ
ค่ะ
เอ๊
แรนดอนยังคงนำอยู่นะครับชินโจตามมาติดๆนะครับ โอ้ยคุณหนู ซุปเปอร์อสุรดาก็ตามมาแล้วครับ
คาซึมิฮายาโตะอุตส่าห์ตามมาถึงที่นี่เชียวเหรอเนี่ยฮะ ไม่มีทาง ฉันขอชีวิตเข้าแลกเลยล่ะ
คอยดูให้ดีนะพ่อผมจะเอาชนะมาให้พ่อให้ได้เลยคอยดู
ไปเลยเอาชนะให้ได้นะฮายาโตะเอาเลยอย่ายอมแพ้นะ
เอาละครับการแข่งขันครั้งนี้เหลือระยะทางอีกแค่20 กิโลเมตรเท่านั้นใครจะชนะกันแน่
เอาละเราต้องเล่นขึ้นไปถึงโค้งหน้าให้ได้
ก็เพราะฉันอยากเป็นที่หนึ่งนะสิแต่ถ้าแพ้แล้วก็ไม่มีข้อแก้ตัวหรอกนะ
นั่นสินะ เอาแล้วนะแรนดอน มาแล้วเหรอมาเลย
เอาละครับชินโจไล่จี้ขึ้นมาแล้วนะครับ
ไม่มีทางจะเข้าโค้งแล้วจะแซงหน้ามาได้ยังไง
ชินโจไล่จี้แรนดอนไปติดๆเลยนะครับแต่คงแซงไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหมันยังไงกันแน่ มันยังไงกันแน่นะเนี่ยครับท่านผู้ชม
จะไม่รู้เหรอเจ้าชินโจเราต้องได้เห็นดีกันแน่ เป็นไงก็เป็นกันละคราวเนี่ย ไปแล้วนะฟีนิกซ์วิ่ง เลเซอร์วิ่ง
Boost on เอาล่ะครับชินโจเร่งขึ้นมาเต็มที่เลยนะครับติดตามมาด้วยคาซามิฮายาโตะความเร็วไม่มีตกเลยนะครับเดี๋ยวเราคงได้ลุ้นกันมันละครับว่าใครกันแน่ที่จะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกของการแข่งขันในนัดนี้นะครับดูกันต่อไปนะครับอย่ากระพริบตา เอาละครับท่านผู้ชมขอให้ชมกันให้ดีๆ
น้อยแน่เสร็จแล้วละ เครื่องยนต์เริ่มร้อนแล้วเริ่มใช้บูสต์ก่อนเถอะ นี่อะไรกันเนี่ยร่างกายแทบจะขยับไม่ได้เลย แบบนี้สิถึงจะมัน ใครทนได้มากกว่าก็เท่ากับเป็นผู้ชนะยังไง
อะไรกันเนี่ยนี่มันเป็นอะไรกันแน่น่ะอ๋อ
ฉันเชื่อว่านายจะต้องชนะแน่ ไม่ต้องห่วง
คุณโอซามุ เอาละครับน่าตื่นเต้นจริงๆครับท่านผู้ชมครับถึงโค้งสุดท้ายแล้ว นำมาได้ชินโจและติดตามมาได้แรนดอนคาซามิฮายาโตะก็ตามมาติดๆเลยนะครับยังมองไม่ออกว่าใครจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรกคาซามิฮายาโตะเร่งเข้าใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับในขณะนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะครับใกล้เข้ามาแล้ว
พยายามหน่อยนะฮายาโตะเอาชัยชนะครั้งนี้มาเป็นของขวัญให้ฉันให้ได้เลยนะ
แรนดอนไม่ยอมให้แซงครับยังขวางเต็มทางเลยนะครับ
อย่าเพิ่งหมดหวังล่ะ การแข่งรถคือการแข่งขันกับตัวเอง
อีกไม่นานจะพ้นโค้งเข้าทางตรงแล้วนะครับ คอยดูให้ด้วยนะคราวนี้ฉันต้องอาศัยนายแล้วช่วยหน่อย
ถ้าจะไปให้ได้เร็วกว่านี้ก็คงจะต้องใช้เครื่องพิเศษ แต่ว่าฮายาโตะคุณจะทนได้หรือเปล่ามันเกินความสามารถของเครื่องด้วยนะอันตราย
ถึงอย่างนั้นก็ต้องลองดูก่อนละอสุระ เราต้องลองด้วยกันนี่แหละนะ
งั้นเอาเลยฮายาโตะเราลุยกันมามากแล้วนี่ลุยต่อไป
เฮ้ย
ความเร็วของสุรดาในเร่งเกิน500 กิโลแล้วนะครับ ว่าไงนะ
ไม่ไหวหรอกเดี๋ยวก็ลื่นหรอก
อะไรนะ
คาซามิฮายาโตะแซงแรนดอนไปได้ครับแต่ว่าข้างหน้ายังมีชินโจก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับว่าจะไปได้หรือเปล่าอ่ะ
ยังทนไหวหรือเปล่าถ้าจะชนะมีทางเดียวเท่านั้น
หมอไม่เห็นข้างหน้าเลยอ่ะ หมอไม่เห็น
ไม่ต้องตกใจเพราะความเร็วนะถึงคุณจะมองไม่เห็นแต่ว่าเราก็ยังมีระบบของผมอยู่เดี๋ยวก็ชินเองขอให้จับพวงมาลัยทำตามที่บอกให้ดีๆรับรองไม่เป็นไรแน่ขอให้เชื่อใจขอให้เชื่อใจ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
อ๋อไม่ไหวละ อ๋อ ทำไมเจ้าถึงได้ทนขนาดนั้นนะมันไม่รู้จักกลัวตายไปเลยหรือไง บ้าจริงๆเลย
ฮายาโตะน่ะมีพลังวิเศษอยู่นะ
เพราะอย่างนี้เราถึงไม่ใช่คู่แข่งของเขาอย่างนั้นสิ
นำห่างแรนดอนมาได้แล้วครับตอนนี้ไล่จี้ที่หนึ่งอยู่จะเป็นยังไงดูกันต่อไป
เอามาเลย ไปเลยเอาสุรดาไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้โห ชินโจนี้พออยู่แล้วไปเลย
ทุกคนกำลังเชียร์อยู่นะฮายาโตะ ความพยายามของเธอเอาชนะใจคนทั่วโลกได้แล้วล่ะ เธอเป็นนักแข่งรถที่ยอดเยี่ยมจริงๆและยังนำความภาคภูมิใจมาให้เราทุกคนด้วย ตอนเนี้ยฉันไม่รู้จะพูดยังไงกับเธอดีนะ แต่อยากจะบอกกับเธอว่า ขอให้เธอเอาชนะให้ได้เพื่อพวกเราทุกคน ทำให้ได้นะ ฮายาโตะที่รักของฉัน
เอาละครับเหลืออีกเพียง7 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาถึงนี่แล้วเราต้องเอาชนะให้ได้
อาจไม่ไหวก็ได้ทนได้หรือเปล่าฮายาโตะ
มันต้องได้สิต้องได้อยู่แล้วฉันเชื่อฝีมือพวกเราทุกคนแล้วก็เชื่อใจนายด้วยนะอสุรดะ
เข้าใจแล้วล่ะงั้นเราลุยกันเลยนะ
Boost on
เริ่มใช้ระบบ boost ได้ ตรวจสอบสภาพแล้วพร้อม เริ่มได้เลย
ไปเลยอสุรดะ Phoenix Wing
เรเซอร์วิ่ง
คาซามิฮายาโตะเร่งขึ้นมาอีกแล้วครับ
มาแล้วเหรอ
ตามมาติดๆแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องเล่ไปก็ชนะละ เฮ้ย เนี่ยเหรอพลังวิเศษที่แท้จริงของมันน่ะ เนี่ยอะไรกันเนี่ยมองไม่เห็นข้างหน้าเลย
ความเร็วสูงอีกแล้วระวังหน่อยระวังหน่อย
น้อยนะอุตส่าห์ตามมาถึงนี่แล้วเรื่องอะไรจะให้ตามทันล่ะ
ถ้าความร้อนเครื่องยนต์เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วขอให้เชื่อในตัวผมเอาไว้ขอให้เชื่อในตัวผมเอาไว้
อสุรดา ไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว ฮายาโตะ ฮายาโตะ พอฮะ อ่ะแล้วการแข่งขันล่ะผมเป็นอะไรไปอ่ะ ชนะแล้วนะฮายาโตะ ลูกน่ะชนะแล้ว ชนะตัวเอง แล้วก็ชนะการแข่งขันอีกด้วยนะ
ฮายาโตะฮายาโตะ
ฮะโอ้ย
ผู้ชนะก็คือรถซุปเปอร์อสุรดะคาซามิฮายาโตะ นับเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของนักแข่งรถ อายุเพียง14 ปีเท่านั้นเขาเป็นแชมเปี้ยนโลกแล้วนะครับขอแสดงความยินดีกับแชมป์โลกด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับฮายาโตะนะครับ
คุณคะ ฮายาโตะทำได้แล้วค่ะ คุณดูให้ดีๆสิคะ
ดีด้วยนะฮายาโตะ
เราน่ะชนะด้วยกันนะจะต้องยินดีกับนายต่างหากเล่า
ผมเป็นแค่เพียงระบบคอมพิวเตอร์ที่ชนะได้เพราะความสามารถของคุณต่างหาก
ขอบคุณมากนะอสุรดะ
เช่นกันนะฮายาโตะ ได้มาพบกับคุณผมรู้สึกดีใจมากจริงๆ
นายก็ยอดมากนะอสุรดะเป็นคู่หูที่ยอดเยี่ยมมากเลยจริงๆนะ ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วครับ
โชแชะโชแชะโชแชะ เก่งมากนะฮายาโตะยินดีด้วยนะนายได้เป็นแชมป์ตัวจริงแล้วฉันดีใจจริงๆ
คุณชินโจฮะ ผมขอบคุณมากนะครับ
ฮายาโตะ
ฮายาโตะ วิ่งซะผมร่วงเลย ฮายาโตะ
สำเร็จแล้วล่ะ ฮายาโตะ
ไอ้นี่ต่างหากเราเห็นมาก
ฮายาโตะ ฮายาโตะ
โอ้โห
โอ้กำลังใจดี
นี่ขอบคุณนะอสุกะ ขอบคุณนะทุกๆคนเลย โนครับ
ทำไม
ผมเสียใจด้วยนะครับคุณโนครับ
ที่มันชนะได้เพราะความใจสู้ของมันนะหากรู้เปล่า
รู้ครับ
แล้วมันจะเป็นคนที่โชคดีเพราะว่ามีเพื่อนที่น่ารักเท่านั้นด้วยเด้
ครับ
ฮายาโตะเป็นคนที่โชคดีจริงๆเลยนะมีคนมาหอมด้วย
อุ้ย
ปีหน้าฉันจะเข้าแข่งไซเบอร์ฟอร์มูล่าอีกอะ
ปีหน้าจะแข่งอีกแล้วครับ
มันแปลกแล้วเหรอที่ฉันอยากจะแข่งอีกอะฮะ
ก็ไม่แปลกครับก็ดีครับไม่ว่ากันครับ
ไปชงชามาเลยปะ
ครับ
ว่าไง
ชินโจ
ถ้ามันรังเกียจแล้วก็รับนี่ไว้ได้มะ
นี่ให้ฉันเหรอ
ฉันให้หมวกกันน็อกเก่าๆแบบนี้เธอคงจะไม่ดีใจหรอกนะ
เฮ้ยไม่หรอกใครว่าล่ะ ขอบใจมากนะ
เก็บไว้ดีๆล่ะปีหน้าต้องเจอกันอีกแน่เลย ฉันไปก่อนแล้วนะ
ของเก่งได้ไหมคุณ
ไม่ได้
ชินโจ นี่
อ๋อ ขอบใจนะ
ฉันแพ้แล้วสินะ ฉันแพ้7 คนนั่นซะแล้ว